Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ Yo cantasuddhaṃ narocano พระองค์ใดมีคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako เป็นผู้เสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo santuno พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปี่ยมดวงประทีป Yo khappakamudhaṃ tabhinnako จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca taṃ padīpano ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ ส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Byādhikhettasantiṭṭho พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้พระสุคตผู้ใด Lolappahīno ariyo sumedhaso เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatāṃ kataṃ puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น Idaṃ tathāgato lokuppanno พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho เป็นผู้จากกิเลส ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Upasamiko parinibbāniko เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่สุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ evaṃ jānāma พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā Pi dukkhā. แม้ความสุขความร่ำไรรำพัน ความสบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho. ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho. ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่พอใจก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. มีความปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ. ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Rūpūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่แห่งความยึดมั่นคือรูป Vedanūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่แห่งความยึดมั่นคือเวทนา Saññūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา Saṅkhārūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่แห่งความยึดมั่นคือสังขาร Viññāṇūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่แห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ Yesaṃ pariññāya. เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานเหล่านี้เอง Dharamāno so bhagavā. จึงพระผู้พระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvakaṃ vineti. ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ bhagavato panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อันหนึ่งคำสั่งสอนของผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก จำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศกความร่ำไร สบายกายความไม่สบาย ความคับแค้นใจทั้งหลาย